นี้ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวภาคใต้นะครับ ชุมพร วันนี้พี่บังพาเที่ยวนะครับ นี่พี่บังของชุมพรนะครับ นี่ครับผม ทะเลใสๆเลย นี่เรามามืดเลย นี่นะครับผม คนมาจับปลา คนมาจับปลานะครับ นี่ชายหาดทะเลปัง นี่นะครับ มาเที่ยวน้ำทะเล แต่ว่ามาเที่ยวชายหาด ตอนกลางคืน นี่ครับ มีปลาไหลด้วยนะครับ มาจับปลากันนะครับ นี่ครับจับปลากัน อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มันเหยียบแล้วเนี่ย นี่นี่เนี่ยเนี่ย เฮียมันจะเอาไม่กล้าจับด้วย <laughs> เอาถุงอันนี้ไหม นะครับ นี่จับปลานะครับ นี่นี่นี่พี่นี่นี่นี่ปลาไหลปลาไหลนี่นี่นี่ นี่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  โอ้โห ได้อ่ะ เออ ไอ้นี่สว่างไอ้เนี่ย นี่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 จับดิจับดิจับ โอ้นี่ตัวใหญ่เลยพี่เสือเนี่ย โอ้ตัวใหญ่เลยเนี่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 ยมานี่ดิ โอ้โหกุ้งตัวใหญ่มากเลยพี่เสือเนี่ย เนี่ยเนี่ย โอ้โห นี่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 พี่เสือเนี่ยกุ้งเนี่ยตัวใหญ่มากเลยเนี่ยจับไม่ได้ปะนี่ไงนี่ไงนี่ไง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม กุ้งดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้กระโดดด้วยวะ เออได้นะได้นะได้นะ โอ้ยเอ้ยแม่งเอ้ย นอนได้แล้วแม่ตัวใหญ่เลยนะ กัดเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ยาขงยาขงยาขง
เฮ้ย
โอ้ยยักษ์หง
นู่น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 
ไปยักษ์หงยักษ์หม้อ
เกือบมีเสือลาเพราะว่าป้าพลาดด้วยนะ เหยียบเลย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  กัดเหรอ ติดทิปขึ้นมาเนี่ยพี่ชนะ ติดทิปขึ้นมาเนี่ย เย่ ไม่กล้าเข้าเลยกูโดนปากกัดนี่ <laughs> กูโดนปากกัด เอาฉันน่ะเหรอพี่ชนะ ฮะ ใช่เหรอ งูหรือเปล่านั่นน่ะ อ๋อลูกอ่ะ
น่าจะเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งกัดกูเลือดเลยอ่ะ
โอ้ ใช่ตัวนี้ป่ะ ไม่ต้องเอามันไล่ๆอยู่นั่น
เขากินกันหรือเปล่าเดี๋ยวนี้
กูมันกินอย่าไปเอาปล่อยมันเถอะ มันตัวใหญ่มากเลยนะ โอ้โห นั่นน่ะกูมันแค่กัดเลยเอาตีนกัดเลยตีนกัดเลยตีนกัด นี่
มาดูนี่ดิ
นี่
มาดูนี่ดิ ฮะ อันนี้เอาเปล่าเนี่ยอันนี้เอาเปล่า
อะไรวะ คือ
เอาไหม
กัดนะนั่นน่ะ
เอาเนี่ยอะไรก็ยับขึ้นมานี่ไปตายนี่ เนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอา มันตายแล้ววะ
จะไปเอาคือ
นั่นก็ตาย นี่ก็ตายเหรอนี่
มันใจ มันใหญ่เกินมันไม่น่ากินไม่ต้องเอาไปเอาคือ
เอานั่นแหละมัดเลยอ่ะ
ไม่ต้องเอานี่น่ากลัววะ
เอานั่นนะนี่นั่นนะ
เฮ้อเอากุ้งนี้ดิคือ
เอาอย่างว่าเปิ้นมันกินอะไร
มันจะกระเด็นออกมาเนี่ย
เปิ้นมันกินอะไรเปิ้นเอาอย่างคือ
ฮะ
มันกินอะไรเปิ้นเอา
ผ่านเนอเปิ้นเอาออกมานั่นแหละไม่ต้องไปเอามันนั่นน่ะ นี่กุ้ง เอา กว่าจะได้ เขาอะไรกุ้งอ่ะ นี่ กุ้ง เฮ้ย เนี่ยเอาแค่กุ้งก็พอแล้ว โอ้มันจะไปทำยังไงวะนั่นน่ะมันที่กินคืนละไล่น่ะ มันเอาแค่กุ้งก็พอแล้ว ฮะ
ปลาซะเนี่ยดึบขึ้นในพังไงเพื่อถึงดำพังเนี่ยปิดเอาไง
โอ้โหจำเครื่องทำนั่นน่ะ
ดึบขึ้นนะดึบขึ้น ให้ถึงพัง เพื่อถึงนั่ง
ลุกมันผงมันน่ะ
เดี๋ยวมันดิ ไปจำถึงน้ำเนี่ยปิดขึ้นเนี่ย
เนี่ยไปไหนล่ะ ไม่เจอแล้ว ลูกมันเป็นฝูงเลย เอากุ้งเนี่ย กุ้งมันอยู่จอมฝั่งไงเหรอนะ
ตัวอย่างของลูก
นั่นแหละข้าวกับปักนะโน่นตัวใหญ่มากเลยคือเดี๋ยวกัดนะ
ตายแล้วมันตายแล้ว
ยัง
มันไม่เอา
ตายแล้วนะโอ้ย นี่ใส่ได้เครื่องนึง กูโดนกัดวะตัวใหญ่เลยนะ
กินกุ้งนะ กินทั้ง ไปกัดกันมันก็
ก็ข้าวฮัดเขาให้ข้าจับด้วยครับฮัดจับ เจ๊นะ